สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Bergkamp ทู ที จะพาเพื่อนๆไปรับชมรถเก่าในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Yamaha ก็คือ YAMAHA BELLE SL ครับ YAMAHA BELLE SL นี่ผลิตมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็ราวๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ของบ้านเรานะครับ ตัวนี้นี่ถือว่าเป็น Belle ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ผลิตออกมา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย คันเท่านั้น มีสีดำ สีแดง และสีเขียวนะครับ รหัสตัวรถ สี่ แอล วาย นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะหาอะไหล่ก็ต้องเนี่ยรหัส สี่ แอล วาย ครับเนี่ยตามกล่อง part อะไหล่ตามถุงอะไหล่ครับ จะเป็นรหัสนี้เลยนะ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สอง จังหวะ หนึ่งร้อยสอง ซีซี ก็ตีเป็นว่า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เครื่องยนต์นี่มันจะเหมือนกับ Yamaha Made Alpha เลยนะครับ สามารถใช้อะไหล่ทดแทนกันได้เลย ระบบจ่ายน้ำมันใช้คาบูมิคุนิ วี เอ็น สิบหก นะครับ เกียร์ก็มี สี่ เกียร์ ระบบจุดระเบิด ซี ดี ไอ นะครับ เรามาดูระบบการสะเทือนบ้างนะครับ ระบบการสะเทือนด้านหน้า Telescopic ยี่สิบหก มิลลิเมตร ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ เทียบกับขนาดเครื่องยนต์ระดับนี้ ระบบการสะเทือนหลังสวิงอาร์มโช้คอัพคู่ โช้คอัพคู่ยังใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกๆครับ รุ่นนี้ก็ยังใช้อยู่ไม่ได้เป็นโช้คอัพเดี่ยวแต่อย่างใด มาดูระบบเบรกกันบ้างนะครับ ระบบเบรกหน้านิดเบรกลูกสูบคู่ ระบบเบรกหลังนี่ใช้ดรัมเบรกนะครับ ล้อหน้า สองจุดสองห้า ขอบ สิบเจ็ด ล้อหลัง สองจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ YAMAHA BELLE SL เป็นรถกระเทยอีกรุ่นเลยนะครับ ของ Yamaha ที่น่าเก็บสะสม เพราะมันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ สีสันออกมาก็สวยงามนะครับ ส่วนสไลด์ถัดไปนี้ก็คือรูป YAMAHA BELLE SL เนี่ยผมได้รวบรวมมานะครับ เผื่อเพื่อนๆมีรถอยากจะปั้น เราก็สามารถนำไปใช้เป็นตัวอย่างได้ในการปั้นนะครับ ประกอบการปั้น หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ